Yoshiyuki Okuyama ซึ่งถือได้ว่าเป็นช่างภาพมาแรงแถวหน้าหน้าใหม่เขาเองเนี่ยจะไม่ไป participate กับ subject เพื่อที่จะเก็บ visual ที่เขาเห็น ไม่ใช่การพูดคุยเพื่อให้ได้อะไร ซีรีส์ Girl เนี่ยนะครับ จะมีความ erotic ผสมเข้าไปหน่อยๆ ความเชื่อที่ศิลปินในยุคเดิมเชื่ออยู่ว่าถ้าคุณถ่ายขาวดำต้องขาวดำทั้งหมด สีต้องสีทั้งหมด แต่ว่าช่างภาพยุคใหม่เนี่ยไม่มีกรอบ เขาได้พูดเป็น statement เอาไว้นะครับ ในแต่ละวันที่เราหลับในหัวเราจะจัดการกับข้อมูลที่รับมาระหว่างวัน ทั้งสีเสียงกลิ่น อุณหภูมิ ความสุขหรือทุกข์สมหวังและไม่สมหวัง ผู้คนที่เราต้องการพบเจอ ข้อมูลที่มีประโยชน์ หรือข้อมูลที่ไม่มีประโยชน์ ก็อาจจะกลายเป็นฝันร้าย นี่แหละการจัดการของสมองเรา และถ้าเราตื่นขึ้นมาจำมันได้ เราจะเรียกมันว่าความฝัน